ทำไมเรามีความรู้เยอะแต่เรายังไม่รวยสักทีมันมีคำตอบอยู่ครับ บางครั้งเราไปรู้รู้เยอะรู้มากรู้น้อยอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่ารู้แต่ไม่ลงมือทำไม่เอามาใช้ก็ไม่เกิดผล เพราะเราไม่สามารถรู้เลยว่าไอ้วิธีการที่เราไปเรียนรู้มาเนี่ยมันใช้ได้หรือไม่ได้ ใช้ได้มากใช้ได้น้อยเราไม่รู้เลย แต่สิ่งสำคัญที่สุดนอกจากการนำไปใช้นะครับก็คือการมีสติในการดึงมันออกมาใช้นะคะเพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยรู้แต่เอามาลงมือทำก็ยังไม่เรียกว่ารู้ แต่รู้แล้วมีสติเอาไปลงมือทำนั่นเรียกว่ารู้ เพราะคุณรู้อยู่ตลอดว่าคุณจงใจให้มันเกิดขึ้น เวลาคุณไปเรียนรู้ไปฟังไปเขียนไปอ่านอะไรมา คุณจงใจเอามาใช้ คุณจงใจให้มันเกิดขึ้น นั่นก็คือผลลัพธ์ที่คุณอยากจะได้ แต่แน่นอนครับ บางครั้งเรารู้แล้วเราเอามาลงมือทำทำไป เอ้ย เฮ้ย แกสำเร็จได้ยังไง ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน ทำไมแกมีไลฟ์สดคนดูเยอะจัง ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน บางครั้งเราแทบจำไม่ได้เลยครับว่าเราสำเร็จได้เพราะอะไร เราปังได้เพราะอะไร เราไม่รู้เลย อะไรก็แล้วแต่ครับ คุณจะต้องมีสติและจงใจนำมันไปใช้ ถ้ามีความรู้นำไปใช้และควบคู่กับการมีสตินะครับ จุดนี้ล่ะที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิตได้อย่างรวดเร็วครับ จงนำไปใช้ พิมพ์พร้อมกันครับว่าฉันจะนำไปใช้ โอปป้าอิสาน Master Coach NLP สวัสดีครับ